เอาแล้วก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับต่อเลยนะฮะบอกได้เลยครับว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับเดี๋ยวเกม Wuthering Waves นะครับก็จะเปิดให้บริการให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับเกมจะเปิดวันที่ 23 เดือนพฤษภาคมนะครับถ้าคลิปนี้ลงก็น่าจะเป็นวันที่ 20 นะครับก็เหลืออีกเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครพื้นฐานละกันนะครับเป็นตัวละคร 5 ดาวนะครับที่จะการันตี 50 roll แรกให้เราได้เล่นกันนะครับว่าตัวไหนเราควรรีหาบ้างนะครับแต่ขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมเล่นทดสอบนะครับแล้วข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผมหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ดูจาก channel ที่เขาได้ทดสอบกันนะครับโดยคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะเอามาจากช่องนารูชิโอะนะครับก็ใครที่อยากดู gameplay เต็มๆก็ไปดูในช่องนี้ได้นะครับโอเคครับจะมีตัวละครอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับตัวละครตัวแรกครับจะเป็นตัวละครลินหยางครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นธาตุกราซิโอนะครับแต่ว่าผมขอเรียกว่าธาตุน้ำแข็งละกันมันเหมือนน้ำแข็งดีนะครับการโจมตีพื้นฐานเนี่ยเมื่อโจมตีครบ 5 ครั้งนะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายกราซิโอนะครับก็คือเป็นความเสียหายตามธาตุนั่นแหละให้กับศัตรูนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีการโจมตีแบบการโจมตีหนักการโจมตีแบบกลางอากาศแล้วก็การโจมตีแบบผสมผสานกับการใช้ skill แล้วก็จะเป็นการ counter attack ด้วยนะครับโดยการหลบหลีกนะครับหลบหลีกเสร็จปุ๊บเมื่อเราโจมตีปุ๊บมันก็จะทำความเสียหายตามธาตุนั้นๆนะครับอันนี้ขออธิบายไว้ก่อนในส่วนของ skill เนี่ยผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมมันยังไม่เปิดรอเกมมันเปิดก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแค่ตัวละครที่มันน่าสุ่มเฉยๆนะครับแต่ว่าก็จะไม่พูดถึงการโจมตีของเขาเล็กน้อยนะฮะโอเคครับตัวละครถัดไปครับผมตัวละครถัดไปจะเป็นตัวละคร Encore นะครับตัวละครตัวนี้ครับบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆนะครับแล้วน้องเป็นธาตุฟิวชั่นด้วยนะครับการโจมตีของน้องเนี่ยน้องจะอัญเชิญในส่วนของวูลี่นะครับขึ้นมาช่วยในการโจมตีนะครับและเมื่อโจมตีครบ 4 ครั้งจะสร้างความเสียหายแบบฟิวชั่นให้กับศัตรูได้ด้วยแล้วก็จะมีการโจมตีต่างๆครับที่ผสมผสานกันเข้ามานะครับบอกได้เลยว่าตัวละครนี้น่ารักมากๆนะครับก็เป็นตัวละครสาย DPS อีกหนึ่งตัวนะครับตัวแรกก็ DPS ตัวนี้ก็ DPS นะครับทุกคนตัวละครถัดไปครับตัวละครตัวนี้ครับบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่น่าจับตามองมากๆครับตัวละครตัวนี้ครับแคลคาโลครับเป็นตัวละครธาตุสายฟ้าการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีแล้วปล่อยสายฟ้าออกไปนะครับเมื่อโจมตีพื้นฐานครบ4ครั้งจะเป็นการสร้างความเสียหายสายฟ้าให้กับศัตรูด้วยนะครับแล้วก็การโจมตีไม่ว่าจะเป็นโจมตีหนักโจมตีทางอากาศนะครับก็จะสร้างความเสียหายสายฟ้าให้กับศัตรูด้วยนะครับแล้วก็เมื่อหลบหลีกเนี่ยหลบหลีกสำเร็จปุ๊บเมื่อโจมตีอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบสายฟ้าให้กับศัตรูได้ด้วยนะครับในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวผมมาเจาะลึกอีกทีหลังเกมเปิดนะครับทุกคนตัวละครถัดไปครับเป็นตัวละครสายฮิลนะครับน้องชื่อว่าเวเลน่าครับตัวละครตัวนี้ครับเป็นธาตุสเปกโตนะครับการโจมตีพื้นฐานของน้องเนี่ยเมื่อโจมตีครบ 5 ครั้งนะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบสเปกโตให้กับศัตรูได้ด้วยนะครับบอกได้เลยว่า ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นสาย healer แล้วก็เป็น buffer ด้วยนะครับตัวละครถัดไปครับเป็นตัวละครเจียนชินนะครับตัวละครเจียนชินเนี่ยเป็นตัวละครธาตุ Aero นะครับเป็นตัวละครธาตุอากาศนะครับธาตุลมในส่วนการโจมตีนะครับเมื่อโจมตีครบ 4 ครั้งจะทำความเสียหายแบบ Aero ให้กับศัตรูได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหนักการโจมตีทางอากาศนะครับก็จะสร้างความเสียหายแบบ Aero ให้กับศัตรูได้ด้วยนะครับก็มีประมาณนี้ครับมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับมาถึงหัวข้อควรเลือกตัวละครไหนกันบ้าง ในส่วนนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆแค่ 2 ตัวละครเท่านั้นที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆ ตัวละครตัวแรกนะครับจะเป็นตัวละครแคลคาโลครับซึ่งเป็นตัวละคร damage ธาตุสายฟ้านั่นเอง บอกได้เลยครับว่าตัวละครตัวแคลคาโลเนี่ยเป็นตัวละคร damage ธาตุสายฟ้าที่เก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับแล้วยังสามารถนำไปเล่นคู่กับตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคตได้อีก นั่นก็คือตัวละครยินหลินครับเขาจะเป็น combo ตัวละครเป็น combo ธาตุสายฟ้าที่ดีมากๆ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าถ้าคุณเพื่อนรีหาได้ช่วงต้นเกมจะเป็นตัวละครที่แบกเพื่อนๆแบก damage เพื่อนๆได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละคร DPS ด้วยนะครับและอีกหนึ่งตัวละครครับนั่นก็คือเวอร์เลน่าครับเป็นตัวละครสาย healer ที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆสุ่มหาหรือรีหากันนะครับเพราะว่าน้องเป็นตัวละครสาย heal และอีกอย่างหนึ่งครับคือน้องน่ารักมากๆ ซึ่งเกมแนวนี้ครับตัวละคร healer เนี่ยจำเป็นมากๆนะในช่วงต้นเกมนะครับจำเป็นมากๆนะครับเพราะว่าเขา heal ให้กับทีมได้ แล้วทีมก็จะตายยากมากนะครับแล้วก็จะช่วยเพื่อนๆผ่านคอนเทนต์ต่างๆ ได้ดีเลยนะครับก็อยากแนะนำแค่ 2 ตัวละครนี้แหละนะครับในส่วนของตัวละครอื่นเนี่ยถามว่าเก่งไหมมันเก่งมากๆครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมว่า 2 ตัวละครนี้ดีมากๆแล้วนะครับได้ทั้งสิ้นครับเกมแนวนี้ครับเล่นตัวละครที่เราชอบตัวละครที่เราอวยสนุกที่สุดแล้วครับทุกคนก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม